กำหนดการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไป ซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มหลักนะครับ คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน กำหนดไว้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 โดยการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของประชาชนจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ บนสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันศูนย์รวมบริการภาครัฐมากกว่า 152 บริการ ขอเน้นย้ำนะครับ ไม่มีการจำกัดจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการ กลุ่มต่อไปครับเป็นกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 2567 ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติสถานะบุคคลที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน สำหรับการใช้จ่ายกลุ่มนี้จะสามารถใช้จ่ายโดยใช้บัตรประชาชน